สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมปีที่สองนะคะ และผู้ปกครองนะคะ วันนี้คุณครูมาสอนภาษาไทย เรื่องมาตราตัวสะกดแม่กกค่ะ มาตราสะกดแม่กกนะคะ อักษรที่เรานิยมใช้ เป็นตัวสะกดในแม่กกมีอยู่สี่ตัวนะคะกอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังค่ะ คำแรกเมื่อแม่กกนะคะนำไปผสมเป็นคำ คำแรกนี้ก็คือ นออาคอนาคนะคะคำว่านาค เสียงคอควายนั้นเป็นเสียงกอไก่นะคะนาคคืออะไร นะคะนาคคือนะงูตัวใหญ่แล้วมีหงอน หรือเรียกอย่างว่าพญานาคนะคะ แล้วนาคอีกคำคำนี้นะคะ ก็มีความหมายว่าคนที่จะอุปสมบทเป็นพระจะต้องเป็นนาคก่อนค่ะ นะคะ ต่อไปคำต่อไป นะคะ แม่กกสะกดด้วยคอระฆัง มอเอคอเมฆอ่านว่ามอเอคอเมฆเสียงเมฆจะเป็นเสียงคอระฆังเป็นเสียงกอไก่นะคะ เมื่อเปผสมคำเป็นตัวสะกดแล้ว จะมีความหมายว่า เมฆคือไอน้ำที่ลอยขึ้นไปบนฟ้า แล้วจับตัวกันเป็นก้อน ลอยเป็นปุยนะคะ เรียกว่าเมฆค่ะ ต่อไป นะคะ ลอเอ ขอเลข ขอไข่นะคะ นำมาเป็นตัวสะกด เสียงออกมาลอเอ ขอเลข เสียงมันเป็นเสียง กอไก่ในมาตราแม่กก เมื่อมาปาสะกดแล้วจะมีความหมายขึ้นมานะคะ เลขคือคำที่ใช้แทนจำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ต่อไปนะคะ คำว่าเค้ก สระเอ คอเอกอ เค้กไม่โทเค้กนะคะ เค้ก ซึ่งสะกดด้วยอักษรกอไก่ ซึ่งหมายถึงขนมเค้ก คำว่าขนมเค้กนี้เป็นคำที่มาจากภาษาต่างประเทศค่ะ สรุปได้ว่า คำที่สะกดในแม่กกนั้นมีอักษร ที่นิยมคือ กอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังนะคะ เช่นคำว่าเมฆ เลข เค้ก นาคนะคะ วันนี้คุณครูก็ มีเรื่องในแม่สะกดจบ เพียงนี้คราวหน้าเราจะเจอกันในแม่กดนะคะ สวัสดีค่ะ